ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ไลฟ์ตอบคำถามนะครับ วันที่ 16 สั้นๆนะ ประมาณ 5 นาที วันนี้มาดึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะว่างแป๊บหนึ่ง โอเค ก็เมื่อวานเท่าที่เบสดูเนี่ย ไม่มีใครทิ้งคำถามอะไรไว้ เพราะงั้นเบสจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันสวัสดีครับ พรุ่งนี้มหาศึกมานะครับ เมื่อวานเนี่ยมีเปิดโหวตอะไรก็คือ เบสว่าจะทำคอนเทนต์ในช่องวิดีโอครับ ทีนี้ถ้าทำคอนเทนต์ในช่องวิดีโออ่ะมันก็มีตัวเลือกอยู่2แบบ แบบที่1ก็คือ มีรูปเยอะๆ แต่ว่าคลิปมันจะสั้นหน่อยนะ เพราะมันตัดต่อโคตรนาน กว่าจะเอาภาพที่แม่งตรงกันได้ นานมาก กับแบบที่2เน้นพูดให้ข้อมูลเลย มีภาพประกอบบ้าง ถ้าแบบที่2เนี่ยจะทำคลิปได้ถี่ขึ้นมาก แล้วหลักๆก็เลือกแบบที่2นะครับ ก็ตามนั้น หวังมาวันไหนหวังอะไรครับ หวังอะไรเหรอ มหาศึกเหรอได้ครับ เดี๋ยวจบไลฟ์ปลดเลยก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันเป็นพรุ่งนี้อยู่แหละ จบไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวปลดให้ครับ อันนี้ ultimate ปลดให้ก่อน ส่วนดูก่อนแล้วนะ ส่วนธรรมดาเดี๋ยวปลดให้บ่ายๆเหมือนเดิม ดีไหมครับ โอเค ก็ไม่มีใครทิ้งคำถามนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อะไรนะ เดี๋ยว ขยับไม่ได้วะ เดี๋ยวช่องวิดีโอเนี่ยพี่จะทำบ่อยขึ้น แล้วก็ประกาศไว้ก่อนก็คือ เดี๋ยวหลังจากนี้นะ จะมีคอนเทนต์รูปแบบใหม่ มาเรื่อยๆ ใครที่ชอบอนิเมะจีนเนี่ย นั่นแหละถือว่าน่าจะชอบนะครับ อีกแป๊บหนึ่งมาแล้ว คือไปหาคนช่วยมาทำช่องด้วยกันนะครับ รับรองจะมีอะไรหลากหลายขึ้น ส่วนไลฟ์นี่ก็จะเป็น สั้นๆประมาณนี้ครับ ประมาณ5นาที10นาทีต่อวัน ไม่มีตารางไลฟ์ที่แน่นอนขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นว่างกี่โมง นะครับทำไมไม่มีพากย์ไทยมาเพิ่ม เรื่องไหนครับ ต้องบอกเรื่องด้วย อยู่ๆโจหัวมาทำไมไม่มีพากย์ไทยมาเพิ่ม เรื่องไหน ไม่รู้ตอบไม่ถูกเหมือนกัน ตำนานเทพกู้จักรวาลมาวันไหนอ๋อ ทุกวันอังคารครับ วันอังคารทาง BiliBili นั่นแหละครับ แนะนำว่าอย่าดูในช่องทางที่ไม่ใช่บิลิ เพราะว่าเขาอุตส่าห์เสียเงินซื้อมาแล้วอะเราก็อุดหนุนกันหน่อย ไม่งั้นเรื่องเนี้ยก็จะมีแต่แปลที่ไม่ค่อยถูกนะจ๊ะ โอเคตำนานเทพกู้เหรอครับ พากย์ไทยอันนี้เบไม่รู้เลยไม่รู้เพราะว่าเบไม่ใช่ทีมงานพากย์ไทยตอบไม่ได้เหมือนกันครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็มาแหละเรื่องนี้มันค่อนข้างฮิตเลยเดี๋ยวก็มาแหละครับ อดทนรอหน่อย รอตำนานเทพอาจจะสักประมาณตอนที่70มั้งก็อาจจะมาประมาณนั้นเพราะมันประมาณเนี้ยตลอด นะ วันนี้ไมค์เสียงดีเปลี่ยนแล้วล่ะครับ ใช่เปลี่ยนครับ ไมค์ที่ใช้อยู่เชื่อไหมครับ <laughs> เป็นไมค์ราคา1,000 เดียวแต่ไอ้ไมค์ที่ใช้แต่ก่อนไมค์ราคา 5,000 จริงๆไม่ใช่เพราะไมค์มันเสียไปเช็คแล้ว มันเป็นเพราะ Windows 11 พอเปลี่ยน Windows ปุ๊บเนี่ยเหมือน driver มันไม่รองรับ มันก็เลยส่งผลให้เสียงแตกนะ อันนี้พี่ก็งงกันไม่มีวิธีแก้เลยนะก็เลยแบบอ่ะ กูใช้ไมค์ราคาถูกเสียงดีกว่าด้วยซ้ำงงเหมือนกัน นั่นแหละ ไม่น่าอัพเลย เฮ้ย หลัวเฟิงกับโลกยังครับพี่ หลัวเฟิงกับโลกอย่าง part ไหนอะไรยังไงอธิบายมาด้วย อยู่ๆโจหัวไปเลยหลัวเฟิงกับโลกอย่าง หลัวเฟิงตอนไหนอะ <coughs> ฉินมู่นี่เป็นน้องสือห้าวใช่ไหมครับมันเหมือนกันเลย ฉินมู่เนี่ยมันจะออกแนวเกรียนๆแล้วก็ตลกๆแต่สือห้าวมันจะออกแนวโหดเหี้ยมกว่า แต่ว่าก็มีตลกมากนะ สือห้าวมันจะกินอย่างเดียวครับ แต่ฉินมู่มันไม่เน้นกิน มันเน้นทำคนอื่นเขาชิบหายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วเมื่อไหร่ฉินมู่จะขึ้น6ภาษาน6ภาษานหมายถึงขั้น6ทิศใช่ไหม อีกสักพักใหญ่ๆ ตอนนี้มีกี่ตอนแล้วครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะต้องไปดูอีกทีครับ ตำนานเทพจะทำจนจบไหมจบแน่นอนโหเรื่องแม่งมันขนาดนี้ คือไอ้เรื่องที่เลือกมาในช่องทุกอันเนี่ย ทำจบแน่นอนครับ จริง จบแน่นอนจบแน่นอนยังไงไม่ก็จะเอาให้จบ เพราะว่านี่คือเรื่องที่ชอบที่สุดอยู่แล้ว ก็เลยจะทำให้จบครับแน่นอนครับ ส่วนคัมภีร์วิถีเซียนไม่ขอรับประกันเพราะ <laughs> นิยายโคตรยาว มันเอา2เรื่องมาต่อกันได้เนี่ยไอ้คัมภีร์วิถีเซียน 3,800 บทโอ้ my god จะพยายามทำแล้วกันเนาะ คือถ้าไอ้ล็อตที่เตรียมมาทั้งหมดมันหมดอาจจะเน้นคัมภีร์ไปอย่างเดียวเพราะว่าคัมภีร์มันเยอะมากนะครับ ดูใน เมด ดูในเมดดูในเมดคืออะไรครับ ดูในเมดไปฟังพี่สปอยในแอปแนง ต้องเริ่มตอน อ๋อหมายถึงดูในบิลิใช่ไหมครับ ประมาณ part ที่13มั้งน้อมส่งปรมาจารย์ยาวไปลองดูนะครับ สรุปจักรวาลมหาพันภพหน่อยตอบไม่ได้ครับเพราะว่าหลักๆไปดูแค่เรื่องสัปยุทธ์อะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พูดตรงๆหลินตงอะไปดูถึงภาค3เอง แล้วบิไม่ได้อ่านนิยายเลยตอบไม่ได้เหมือนกันครับอะไรตอบได้จะตอบอะไรตอบไม่ได้ก็ ไม่ได้นะ อ๋อเรียง playlist ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวทำให้นะครับ <coughs> จักรพรรดิหวงราชานักกินใช่ตามนั้นครับ ภาคไทยเหรอ ภาคไทยก็ดูที่บิลิไงครับ สับยุทธคงไม่ทำแล้วนิยายมันไม่ได้หนุกขนาดนั้นน่ะ ส่วนอนิเมะก็ เฮ้ย อย่าไปดู <laughs> ไปดูอะแต่เนื้อเรื่องมันปรับเปลี่ยนมั่วเลยนะ คือเอาตรงๆนะ เบสไม่ได้มีอะไรกับการปรับเนื้อเรื่อง ถ้ามันปรับมันเปลี่ยนบทแล้วมันดีขึ้น แต่ถ้าปรับแล้วมัน เละกว่าเดิมอันนี้ไม่ อย่างถังซานเนี่ยภาค2นะ โอเคมันเร่งเนื้อเรื่องมันก็พอได้อยู่ แต่เรื่องอื่น <laughs> เฮ้ยกูปวดหัว นั่นแหละครับ สับยุทธจะจบภายในปีนี้ครับไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางจบในปีนี้ครับ มันอยู่เลยตั้งหลายเล่มไม่มีทางครับ อ่ะโอเค พรุ่งนี้ปลดมหาศึกไหมครับ Ultimate พรุ่งนี้ปลดแล้วก็สาธารณะไอ้ฟรีก็ปลดพรุ่งนี้ นะ มหาศึกระดับ Ultimate เดือนหนึ่งประมาณกี่ตอนโอ้โหกี่ตอนเหรอ เดี๋ยวนะ3 2 3ประมาณ14ครับ14ประมาณนะอาจจะมีเยอะกว่านั้นแล้วแต่วีคโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้มาตอบคำถามพรุ่งนี้ต่อนะครับ ตอบคำถามพรุ่งนี้ต่อนะ ใครมีอะไรใครมีคำถาม เบนแนะนำนะ ไปคอมเมนต์ในช่อง Q and ตรงโพสต์นะแล้วตรงที่มันเขียน Q&A ไปทิ้งคำถามไว้ใต้นั้นครับ โอเคไหมถ้าอยากรู้อะไรนะทิ้งไว้ตรงนั้นครับ คือถ้าทิ้งในติ๊ก เบสก็เห็นบ้างใช้คำว่าเห็นบ้างนะคือคอมเมนต์มันเยอะเหลือเกิน เฮ้ยดูไม่ไหว ไปดูในบ้านแดนดีกว่าครับมันค่อนข้างจะดูง่ายกว่าไอ้คอมเมนต์ นะครับ โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวมาตอบคำถามพรุ่งนี้ต่อใครอยากถามอะไรไปตรงช่อง Q&A ตรงโพสต์ในบ้านแดงนะครับเอาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ส่วน Ultimate เดี๋ยวบิด ปลดไม่ใช่ปิด ปลด